สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา หา iq หนึ่ง อะไรวะ เออตรงนี้ผมอ่านไม่ออกนะกูผมอ่านได้แค่ Google นะ ผมหา iq จะมาสอนหา iq เนี้ยอย่างแรกเลย อะไรเกิดขึ้น frame rate หาย ทุกครั้งที่อัดคลิปมันจะเป็นอย่างเงี้ย frame rate จะหาย ซึ่งคุณก็ต้องไปตรงดาวแห่งความว่างเปล่าก่อนจะเป็นดาวสีดำๆผมแนะนำนะให้คุณเจอกาแล็กซี่ที่สองก่อนนะแล้วก็ให้เจอ iq ระดับไร้ขีดจำกัดอันเนี้ย iq Infinite ไอ